สวัสดีครับ เจอกันยามเย็นๆนะครับ เราจะมาลุ้นกันครับ ว่าอินทผลัมปีนี้ จะได้ ติดลูกหรือเปล่าครับ ต้นนี้ผสมเรียบร้อยแล้ว จะเป็น แบบไหนคอยลุ้นกันนะครับ ต้นนี้ก็น่าจะเป็นตัวผู้ ร่วงหมดแล้ว ตัวผู้ ปีนี้ก็ ออกเยอะครับ ก็มีแต่ตัวผู้ส่วนมาก ตัวเมียยังไม่เห็นเลย ปีนี้ ออกเยอะ นี่ก็จะเป็นแก้วมังกร นี่ก็น่าจะเป็นตัวผู้อีก ตัวผู้เยอะครับ ตัวผู้เยอะ นี่ ดูครับ บรรยากาศยามเย็น ถึงบ้านแล้ว ให้ดูกัน จากที่เห็นนะครับ พื้นที่ไม่เยอะ ครับ ส่วนมากก็จะเห็นเป็นตัวผู้ ปีนี้น่าจะได้รู้นะครับว่าต้นไหนตัวผู้ตัวเมีย แต่ที่เห็นชัดๆก็ นี่ต้นหนึ่งนะครับที่ผสมเสร็จแล้ว นี่ก็ นี่ก็น่าจะเป็นตัวผู้ นี่ก็เกสรตัวผู้ เดี๋ยวต้องมาเอาเกสรไว้ก่อน วันนี้ต้องไป เอาเกสรไว้ผสม ก็ ตัวผู้ ต้นฝั่งนี้ก็เป็นตัวผู้ดูจากเกสรแล้วตัวผู้ นี่เราก็ลองผิดลองถูกนะครับ ตัวผู้กัน แต่ไม่รู้ต้นนี้ ต้องรอดูก่อน ออกทลายมาแล้วครับ แต่ไม่รู้จะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียยังไม่เห็น เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ นี่ครับ ไม่เยอะครับไม่เยอะ นี่เรามาดูบ่อปลา เราเอาน้ำอยู่ที่นี้นะครับ น้ำบ่อปลา ลด นี่ครับ เวลาน้ำปล่อยจากนี้ก็ ไปลดสวน ยังยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จวันนี้เราจะ ทำระบบน้ำกันยังไม่ได้ทำ เดี๋ยววันนี้ ค่ำแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะครับ วันนี้ สวัสดีครับ